สวัสดีครับ หลังจากเราเดินทาง เมื่อคืนตอน2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง บ้าน คนนำทางแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงครับ เราใช้เวลาเดินทาง 14 ชั่วโมงได้นะครับถ้าไงเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปดูเส้นทางการเดินป่ากันต่อนะครับ ตอนนี้สัมภาระก็ขึ้นรถหมดแล้วนะครับ เราไปเจอกันที่จุดเริ่มเดินนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเริ่มเดินแล้วนะครับ ช่วงแรก 300 เมตรแรกรถเข้าไปได้นะครับเลยเอากระเป๋าขึ้นรถไป
ถ้าโดนหัวคนข้างหน้าก็ตัวใครตัวมันนะจ๊ะ พี่ไม่เคลียร์นะจ๊ะ
ส่วนเราก็เดินตามทางไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปขึ้นเป้กันอีกที
ข้างหลังเป็นไงครับ เดี๋ยวนะครับ เดินแดดแค่300 เมตรนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเราต้องเดินนะครับ
ใต้ตอนนี้ชั้นที่สอง
แต่ว่าก็จะใต้สองละ
ใช่ใต้สองแล้วก็
ขึ้นเป้แล้วก็เริ่มเดินกันแล้วนะครับ ตรงนี้รถเข้าไม่ได้แล้วนะครับสุดแค่ตรงนี้เอง
ครับ เริ่มเดิน39แรก
ไป
แดดร้อนครับวันนี้ พื้นแห้งๆหน้าฝนจะไม่น่าจะได้ตกมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ขอให้มันแห้งอย่างนี้ตลอดทาง ก็เดินชันยาวๆเลย ข้างหลังมีใครไหม เดินต้องรอกันนะครับ การเดินป่านะครับ โอเคครับ หลังจากเดินมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ 40 กว่านาทีเราก็ต้องพักเบรกกันแล้วนะครับ เพราะได้อากาศร้อนมาก อากาศร้อนมากครับตอนนี้ ตอนเที่ยงพอดีนะครับ ในป่าอย่างนี้ไม่มีลมก็ เตรียมตัวกันดีๆนะครับ ทางช่วงแรกก็ชันไปเรื่อยนะครับ จนกว่าเราจะข้ามไปเจอน้ำตกนะครับ เดินไปเลย โอเคครับ ก็ยังชันต่อไม่จบไม่สิ้นนะครับ อะไรหล่นนะ เส้นทางก็มีง่ายมียากกันไปนะครับ
ขาสั้น
โอเคก็นั่งพักรับประทานอาหารกันนะครับ
ถึงจุดพักจุดแรกประมาณบ่ายๆนะครับก็พักทานอาหารกัน
เรียบร้อยยังครับ อิ่มยังครับ
ข้าวกินแล้วเหรอ
ก่อนครับ
อร่อยเถอะ
พักกันเป็นรอบที่5แล้วนะครับ
พี่ปุ๋ยอายุเท่าไหร่แล้วนะปีหน้า
สี่ ทางก็จะลกๆนี้บ้างอะไรบ้างนะครับ เดิน
หลังจากพักเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ
ไม่ง่ายเท่าไหร่ ครับ เดินกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้พี่บังนะครับ โอเคครับยังปีข้างหน้าไปกันต่อครับ หลังจากเราเดินบุกบ่าฝ่าดงมาได้สักครึ่งทางนะครับ เราก็จะมาโอ้เดี๋ยวโทษที เราก็จะมาเจอ ลำธารนะครับ น้ำตกตรงนี้นะครับ
ข้อดีของป่าใต้ก็คือเดินไประหว่างทางเราจะผ่านน้ำตกตลอดทางนะครับ ข้ามไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงแคมป์คืนแรก ก็เติมน้ำเติมอะไรกันได้
ก็เดี๋ยวต้องจอดแวะพัก
เครื่องกรองน้ำจำเป็นนะครับ
หรือ เล่นน้ำกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยเดินไปต่อที่จุดกลางแคมป์คืนแรกเราเหลืออีกประมาณครึ่งทางนะครับ โอ้ ตะคริวเริ่มจะกินเหมือนกันนะครับตอนนี้
ทางก็จะชันดันขึ้นมาตลอดทางครับ ช่วงแรกๆเลย
ทำวิดีโอใช่ไหม ระวังนะตะก้อนหิน
ไหนๆก็ได้พักกันแล้วนะครับก็แวะอาบน้ำเล่นน้ำไปในตัวคลายร้อนไปในตัวเติมน้ำเติมอาหาร
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ย
เสบียงกันให้เรียบร้อย
ถือว่าอาบน้ำรอบนึงเลย ถือว่าอาบน้ำแล้ว โอเคครับหนาวชิบหาย
แช่น้ำแช่น้ำสบายขึ้น เดิน จะได้มีแรง โอ้ไม่ใช่น้ำหรอ
ลื่นทุกที่
ไปครับไปกันต่อครับ
ก็ต้องตะลุยกันนิดนึงนะครับ อันนี้บางพาเดินทางนี้เหรอ โอ้โห โอเค เอาครับขออนุญาตลุยป่า ก่อนนะครับ นี่ก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ
เหนื่อยมากค่ะ
เป็นไงครับเหนื่อยไหม
ตอนนี้ อยากกลับบ้านแล้วค่ะ
อยากกลับบ้าน เป็นไงครับน้องเคเหนื่อยไหมครับ เป็นไงครับคุณจีเหนื่อยไหมครับ เป็นไงครับคุณซันนี่เหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยครับ โอเค เป็นไงครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
โอเคนะครับแต่เราอีกสักกิโลหนึ่งเราก็น่าจะถึงแล้วนะครับถึงจุดแคมป์นะครับ ก็ต้องลุยกันมา ตลอดทางนะครับ ประมาณ ตอนนี้เราเดินไป6 กิโลกว่าๆแล้วนะครับจากจุดเริ่มเดิน เห็นก็บอกว่าประมาณ7 กิโลถึงแคมป์จุดแรกนะครับเราก็ กะว่าอีก1 กิโลเท่านั้น นะครับเดี๋ยวไง ใกล้ถึงเดี๋ยวจะ บันทึกภาพเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับ ก็ยังไม่ถึงนะครับ นึกว่าจะถึงอะ
อันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของการเดินในวันแรกนะครับ ก่อนถึงแคมป์อันนี้ของจริงแล้วครับ
เผื่อมืออื่นด้วยนะว่า
เส้นทางโดยสรุปวันแรกก็คือดันขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ
มีเครื่องไหม
ทางชันตลอดเส้นทาง
ไม่น่าจะมี วันนี้คือข้ามน้ำจุดสุดท้ายนะครับแล้วเราก็ แคมป์แล้วนะครับด้วยเวลาวันนี้ณเวลานี้กี่โมงเอ่ย 16:51 น.นะครับ มาถึงจุดกลางเต็นท์ จนได้นะครับ ถามว่ามีทากไหมก็มีนะครับตลอดทางในช่วงแคมป์หนึ่งนะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนนะครับ หาพื้นที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราเจอกันใหม่ครับ
ติดตามชมในการเดินทางวันที่2ไปแคมป์คืนที่2กันต่อนะครับ ในคลิปถัดไป
ตั้งกลัวตั้งแต่บรเวศแล้ว
อันนี้